สวัสดีครับ นี่คือ TV 360 องศากับผมธนินวัฒน์ พัฒนวีรคุณเราดูกันเลยนะครับ ใครที่เจอพายุฤดูร้อนเล่นงานอยู่เบื่อกันหรือยังครับ มาดูกันว่าวันไหนความเสี่ยงพายุฤดูร้อนถึงจะหมดไปนะครับสำหรับในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาผลงานฝนที่ตกในประเทศไทยตอนบนตามรายงานของกรมอุตุนิยมวิทยาจากปื้นสีแสดงลักษณะการตกและการกระจายของฝนทำให้เราเห็นชัดเจนว่าฝนและลมกระโชกแรงจากพายุฤดูร้อนนั้นได้ตกตั้งแต่ใต้ตอนบนขึ้นไปจนถึงภาคเหนือเลยนะครับภาคเหนือนั้นถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ฝนกินลึกเข้าไปถึงเหนือตอนบนส่วนกรุงเทพเมื่อวานนี้ก็เป็นครั้งแรกที่โดนพายุฤดูร้อนเล่นงานเช่นกันทำให้มีฝนตกหนักหลายท่านได้สัมผัสกับประสบการณ์ตรงนี้กันมาแล้วนะครับจากพฤติกรรมของฝนจากพายุฤดูร้อนที่เริ่มมาตั้งแต่วันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมหรือเกิดขึ้นต่อเนื่องถึง สี่ วันแล้วทำให้ความร้อนที่สะสมอยู่จากฝีมือของหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนที่เคยปกคลุมประเทศไทยตอนบนตลอดทั้งสัปดาห์ที่แล้วลดความร้อนแรงลงมากด้วยนะครับดูได้จากข้อมูลอุณหภูมิต่ำสุดในประเทศไทยตอนบนของวันนี้ลดลงจากเมื่อวานสูงสุด สองถึงสาม องศาเซลเซียสในบริเวณสีฟ้าเข้มๆทั้งในภาคเหนืออีสานกลางและตะวันออกเลยนะครับส่วนกรุงเทพส่วนใหญ่เมื่อเช้าก็เย็นลงกว่าเมื่อวานถึง สอง องศาเซลเซียสเมื่อความร้อนลดลงความปั่นป่วนจากพายุฤดูร้อนจึงลดลงไปด้วยการเตือนพายุฤดูร้อนของวันนี้ของกรมอุตุนิยมวิทยาจึงลดพื้นที่ลงเหลือในภาคเหนือและภาคกลางเท่านั้นนะครับบริเวณเสี่ยงภาคเหนืออยู่ที่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางกำแพงเพชรและตากนะครับความเสี่ยงมีอยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ส่วนภาคกลางวันนี้ก็เสี่ยงอยู่ที่กาญจนบุรีอุทัยธานีและนครสวรรค์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ภาคอื่นๆมีอยู่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เท่านั้นความรุนแรงของฝนและลมในวันนี้จะมีน้อยกว่าเมื่อวานนะครับโดยเฉพาะกรุงเทพวันนี้คุณผู้ชมไม่ต้องกลัวนะครับความเสี่ยงฝนและลมกระโชกแรงมีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่หรือน้อยมากผมตรวจสอบผ่านโมเดลพยากรณ์ฝนของ TV 360 องศาให้แล้วด้วยก็พบว่าวันนี้คนกรุงเทพไม่มีฝนนะครับเห็นแนวโน้มแบบนี้แล้วและพายุฤดูร้อนจะหมดรอบความเสี่ยงเมื่อไหร่คำตอบก็คือตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าตัวแปรสภาพอากาศจะเริ่มอ่อนกำลังลงและจะอ่อนลงชัดเจนตั้งแต่วันเสาร์นี้นั่นก็หมายความว่าความเสี่ยงพายุฤดูร้อนจะหมดลงในช่วงวันเสาร์นี้เช่นกันนะครับแม้จะเป็นข่าวดีที่รอคอยอยู่เบื้องหน้าแต่อย่าลืมนะครับเตรียมกันด้วยครับเพราะว่าเราต้องแลกด้วยความร้อนที่จะกลับคืนมาและโอกาสเกิดไฟป่าและปัญหาหมอกควันไฟทางภาคเหนือนะครับ สวัสดีครับผมยังเชิญชวนคุณผู้ชมปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมด้วยการชมความชื่นชอบการปั่นของผู้ประกาศสาวสวยคุณกระเต็นวราพรสมพงศ์ครับ
การปั่นจักรยานไม่ได้เป็นที่นิยมเฉพาะในหมู่ผู้ชายเท่านั้น ยังมีสาวสวยมากความสามารถอย่างคุณกระเต็นวราพรสมพงศ์ผู้ประกาศข่าวช่องสามมีความชื่นชอบการปั่นจักรยานเป็นชีวิตจิตใจ
เริ่มมาปั่นจักรยานเพราะว่าคนใกล้ตัวปั่นก่อนบรรยากาศมันได้คนมาปั่นกันเยอะแยะเลยสนามก็ดีก็เลยมาปั่นบ้างพอปั่นเราก็เลยชอบค่ะปั่นจักรยานเนี่ยคือทำให้ตัวเราแข็งแรงขึ้นแล้วก็ไม่ได้สร้างมลภาวะให้กับสิ่งแวดล้อมด้วยเป็นการประหยัดพลังงานด้วย
และเป็นอีกหนึ่งความชื่นชอบของบุคคลตัวอย่างที่นอกจากจะใส่ใจสุขภาพของตัวเองแล้วยังใส่ใจสิ่งแวดล้อมที่มาพร้อมกับกิจกรรมดีๆและสองล้อคู่ใจด้วยสมศักดิ์ใจหาญถ่ายภาพจิรประภาเพ็งเวลุนรายงาน
และ TV สามร้อยหกสิบ องศาร่วมกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เชิญชวนแฟนข่าวร่วมปั่นลอยฟ้าบนถนนบรมราชชนนีอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้กับ Bike a Good Day สามร้อยหกสิบ องศา ปันสุขปั้นฝันปันน้ำใจร่วมบริจาคให้น้องๆที่ด้อยโอกาสดูรายละเอียดที่ ที วี สามหกศูนย์ ซี เอส สาม ดอท คอม นะครับ นี่คือการติดตาม TV สามร้อยหกสิบ องศารู้มากกว่าข่าวพยากรณ์สวัสดีครับ